เพียบ
ค่ะ
นั่งงี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะอย่างเดียว
ค่ะ
อย่างเดียวนะดูมันจะหายนะโอเคครับ
แล้วก็บางทีมันก็จะเป็นตะคริวกลางคืน
โอ้ ตะคริวนะเจ็บปวดมากไหมตะคริวเนี่ย
ค่ะ
ปวดมากไหม
ก็ ปวดเหมือนกัน
ล่าสุดครั้งสุดท้ายกี่วันมาแล้วที่มีตะคริว
แต่ถ้า เมื่อสองสามคืนกลางคืนจะเป็นบ่อย
โอเคเข้าใจ เอาละต่อไปจะไม่เป็นดีไหม
ดีค่ะ
ดูให้ดีมันจะเบาเนื้อเบาตัวนะครับอ่าต่อไปจะไม่เป็นครับตะคริวนะ ถ้าเป็นก็นู่นอีกสองเดือนที่จะเป็นที
เหรอคะ
สามเดือนจะเป็นประมาณนั้นครับ ถ้าเป็นก็จะเป็นห่างๆถ้าจะมีอีกนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าหาย หายใจยาวนะ เอ๊บเอ๊บตอบคำถาม ปวดหัวไหล่ศอกข้อมือไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีโอเคถ้ามีมีแล้ว
อืม
นายพรานยิงธนู อึ๊บอึ๊บ
อืม
เอ๊บโทษครับ อึ๊บอึ๊บหลังจะเบาขึ้นเลยนะเนี่ย
ค่ะ
หลังเอวจะเบาขึ้นนะ หายใจได้เดียว เหนื่อยไหม
เหนื่อยร้อนเผาเลย
ร้อนเผาเลย <laughs> โอ้โหร้อนได้ไงเนาะ
อืม
เออแปลกนะ
พลังนี่ออกหมด
เหงื่อแตกเลย
ตามเหือค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวเหงื่อร้อนเผาเลย
ร้อนเผาเลย
เป็นไปได้ยังไงนี่
พลัง
ครับนี่ถูกต้องครับมันเป็นพลังที่เรียกว่าธาตุไฟครับธาตุดินน้ำลมไฟนะครับอืมคนที่มีพลังได้จะทำได้โอเคนะครับให้เข้าใจตรงกันเนาะ
อืม
อย่าเชื่อ ที่นี่ไม่ได้มาเพื่อให้เชื่อนะครับ ที่นี่มาพิสูจน์ความจริง ความจริงมันปวดแข้งปวดขา หายเจ็บหายปวดก็แปลว่า พิสูจน์ได้
ค่ะ
ของจริงต้องพิสูจน์ได้ นะ พิสูจน์ได้โดยการกระทำ ไม่ใช่พิสูจน์ได้โดยการเขียนอย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์พิสูจน์ได้โดย โดยวิชาเลขาคณิตที่เราเรียนกันมา
อืม
พิสูจน์ได้โดยวิชาเลขคณิตอันนี้ไม่ใช่ อ่อนตัวตามครับ หลังเอวจะสบายนะครับ ดูข้อพับที่ว่าเมื่อกี้มันจะหายนะครับ อ้าวแกว่งขาตามครับ แกว่งอ่าแกว่งมาเลยครับข้อพับจะหายนะครับปึ๊บ ปึ๊บทั้งสองข้างสลับกันนะครับดีมากครับ ดีมากครับ เบาไหมครับข้อพับ เบาไหม
ค่ะ
พอใจไหม
ค่ะพอใจค่ะ
พอใจแน่นะ
ค่ะ
ลองลุกยืนสิครับ อ่า ยกขึ้นมาสูง อ่า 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 นั่งสิครับที่ที่บอกที่บอกว่านั่งไงนั่งพื้น พื้นเลยไม่เป็นไร ผมจะซักเองจะซักให้เอง อ่านะก้มสุดสิครับ ดีมากครับพอพับเพียบสิครับ พับปึ๊บ อ่ามาใช้ได้ไหม
ได้
อีกข้างสิครับ
วันนี้เจ็บอยู่ข้าง
ยังเจ็บตรงไหน
ข้างนี้ค่ะ
พออยู่นี่อยู่ท่านี้ครับเจ็บนะ
ค่ะ ค่ะ
เออดูจะหายนะครับทีนี้นะ ยกมือขึ้นไปอย่างนี้ครับครับ ครับอย่าแข็งอย่าแข็งอ่าอย่า
อ๋อ
มันเกี่ยวทางด้านนี้ โทษครับ โทษครับ อ่า นี่เหยียดให้ตรง นาน
เมื่อก่อนนี้ปวดบ่อยนะ
อย่าพูดถอยหลัง ไม่เอาไม่พูดถอยหลัง ให้เสร็จก่อนถ้าอยากพูดค่อยพูดเสร็จก่อน
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ในการที่ทำอย่าพูด โทษครับ โทษครับ เอ๊บ นี่แน่ ลองพับใหม่สิครับ หายไหม
ยังไม่หายดี
ยังไม่หายดี
ค่ะ
ดีขึ้นเยอะไหมทางนั้นน่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเยอะลุกขึ้นมาเลย
ค่ะ
ปึ๊บ เตะสะบัดจึ๊กเออ เอาอึ๊บ อึ๊บนั่งลง ไม่ใช่นั่งนั่ง เอาทีนี้นะ มันอยู่ที่โครงสร้างอะไร มันอยู่ที่โครงสร้างอะไร ครับ ปึ๊บนี่แน่ ไม่เหลือทีนี้ เอาลองนั่งทีสิหายเกลี้ยงไหมใช้คำว่าเกลี้ยง อืม ปึ๊บ ออกมา เอ เอา บอกกันดังๆเนี่ยบอกเลยเนี่ย
บอกว่าไงคะ
แจ๋วเป็นไง
หายแล้วค่ะ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
คุณหมอทำนะคะ
ไม่ใช่หมอผมไม่ใช่หมอแน่นอน
เออ
เออ
แล้วจะเรียกว่าไงดีคะ
ถ้าเป็นหมอมันจะไม่หาย
อ๋อ
เคยใช้บริการหมอมากี่ครั้ง
อืม คือว่านี่ต้องไปหาหมอแทบทุกเดือน
เห็นไหมใช้บริการหมอบ่อยบ่อยเหลือเกินแต่ไม่หาย
ค่ะ แต่ว่าที่หัวเข่านี่ยังไม่ได้ไปใช้ใช้นั่นตัวเองที่ไปหาหมอนี่เพราะว่าเป็นโรคเบาหวาน
โอเคนะ เหรอ
คอยเออไปเช็คความดัน
เหรอ
ค่ะ
อืม
เป็นโรคเบาหวานก็เช็คความดัน
เหรอ
ค่ะ
มาอยู่ใกล้ผมจะไม่มีโรค
แล้วค่ะโอ้ดีมากเลยค่ะ
อยู่ใกล้ผมจะไม่มีโรคเพราะผมไม่ยอมรับคำว่าโรค
ค่ะ แล้วค่ะค่ะ
โอเคนะ
ค่ะค่ะ
ผมไม่ใช่หมอ นะ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีโรค อยู่ใกล้หมอจะมีโรคเยอะเลย
อ๋อเหรอ ขอเบาหวานขอเบาหวานขอความดัน
เออ ก็ไม่รู้ครับอยู่ใกล้หมอมันจะมีโรคกันแล้วกันนะเออโอเคนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องอยู่ไกลหมอจึงจะไม่มีโรคโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะแค่หลักการคิดที่เองครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ความคิด
อืม
เราติดมามากแล้วนะอย่าไปใช้บริการท่านมากนะเพราะว่าท่านก็ยุ่งนะหมอเนี่ย ใช่ไหมท่านมีเวลาน้อยกว่าเราเยอะนะเออสงสารท่านหน่อย
ค่ะ
ให้คนอื่นเขาใช้บริการ นะ
เราหายแล้ว
เออเราไม่ต้องไปใช้บริการท่านโอเคนะ
ค่ะ
นั่นแหละชัดเจนนะ
ค่ะ
จำแม่นๆภาษาผมผมจะพูดอย่างนี้เสมอมานะครับโอเคนะพอใจนะครับผมลุกเดินวิ่งห้ามกลิ้งอย่างเดียวย้ำห้ามกลิ้งอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้
เชิญเชิญรองเท้ารองเท้า